หลังจากห่างหายไปนานถึง 3 ปีก็ได้เวลากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 9 ซึ่งได้เริ่มต้นกิจกรรมค่ายอบรมปลูกปัญญาธรรมณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปเมื่อวันที่ 3-5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับโดยค่ายอบรมปลูกปัญญาธรรมเป็นหนึ่งในกระบวนการคัดเลือกตัวแทนเยาวชนเข้าร่วมบรรพชาในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 9 ซึ่งก็มีเยาวชนชายจำนวน 30 คนครับที่ได้ผ่านการคัดเลือกรอบแรกจากผู้สมัครกว่า 5,800 คนทั่วประเทศเลยพร้อมผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเรียนรู้การฝึกปฏิบัติตนตามหลักวิถีแห่งธรรมโดยกิจวัตรต่างๆในค่ายอบรมปลูกปัญญาธรรมก็จะใช้หลักการจริต 6 เป็นเกณฑ์การคัดเลือกเพื่อให้เหลือเพียง 12 คนเข้าสู่รอบสุดท้ายครับตลอดระยะเวลาของกิจกรรมค่ายอบรมปลูกปัญญาธรรมนั้นบริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัดผู้สนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 9 ก็ได้นำผลิตภัณฑ์เส้นหมี่อบแห้งไวไวมาเติมพลังให้กับน้องๆและผู้ปกครองพร้อมทั้งมอบกิฟต์เซตให้กับน้องๆทั้ง 30 คนเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าร่วมกิจกรรมค่ายอบรมตลอด 3 วันอีกด้วยแหละครับโดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสนุกสนานเลย สำหรับเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือก 12 คนสุดท้ายจะได้เรียนรู้ปฏิบัติธรรมเป็นระยะเวลา 1 เดือนระหว่างวันที่ 7 เมษายนถึง 7 พฤษภาคม 2566 ณ วัดมเหยงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งจะถ่ายทอดสดในรูปแบบรายการธรรมะเรียลิตี้ทางช่อง TrueVisions HD 119 หรือช่อง 333 ออกอากาศในช่วงไฮไลท์ประจำวันทาง True for You ช่อง 24 และช่อง True ปลูกปัญญา TrueVisions ช่อง 37 HD 111 และ TrueID นะครับ